สวยละมุนมากๆค่ะ พั้นช์ วรกาญจน์ เปิดโหมดเซ็กซี่เบาๆ อย่างเข้าเลข 4แล้วแต่ก็หน้าเด็กไม่เปลี่ยนแปลงเลย เวลาทำอะไรนักร้องสาวคนนี้ไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับนักร้องสาวอย่างพั้นช์ วรกาญจน์ในวัย 39 ปี ก็ยังดูเด็กลงทุกวันค่ะจนทำเอาแฟนคลับต่างอิจฉาและให้ความหน้าเด็กของทาสาวพั้นช์นั้นกันไม่ไหวแล้วค่ะอย่างล่าสุดพั้นช์นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองที่พักผ่อนชิลๆและอวดความเซ็กซี่ในลุคสีขาวกับว่ายิ้มหวานให้กล้องอีกด้วย แคปชั่นอย่างงงๆไม่กลับมาก็ยังคงลืมไม่ลงอยู่แล้วอีอีท่ามกลางและคลิปนี้ต่างก็ลองขยันและมาพัวกันก่อน เจอความสวยน่ารักของสาวพั้นช์เข้าไปแล้วทำเอาแฟนคลับอดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่าสวยมากๆเลยค่ะทางโซเชียลก็โน้ตเซ็กซี่ไม่ไหวแล้วจ้าทางนี้ก็เสื้อเปิดขยัดคอนิดหน่อยนะจ้าบอกเลยว่าสวยลงเลยนะครับบนอีอีและก็กับพิธีกรกันแมวทางที่อย่างแน่นอนอายุยังเยอะและยิ่งขึ้นทุกวันแต่ตนก็ผมก็เป็นเด็กที่ชอบกินเด็กมากๆเลยนะครับและยิ่งตอนนี้ก็ชอบเพียงขึ้นและเสียดายในวันที่ทีมงานขยันและพลาดมากที่ไม่ได้ดู เห็นชัดเจนอย่างตัวจริงนะครับเกินตาจริงๆนะคะคนนี้